โอ้เธอจะเป็นใครนั้นเธอจึงพราวพราวพราว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในช่วงโชว์พราว
โชว์พราว เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโอ้ยคนถามมาเยอะแยะมากว่าเฮ้ยอยู่ตรงข้ามคุดตรงเจ๊งจริงหรือเปล่าเจ๊งจริงหรือเปล่าอยู่ข้างๆคุดเป็นยังไงเสียงตอบรับดีมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะ ถ้าอยากให้พวกเรานะคะ เอาเรื่องราวอะไรมานำเสนอ อย่าลืมเข้าไปเจอกันได้ค่ะใน Passion to Proud Facebook ของเรานั่นเอง
ใช่เลยไปเม้นเลยรับรองว่าอ่านทุกเม้นแล้วเม้นไหนโอเคน่าจะน่าสนใจเอามาถามในรายการแน่นอน
ถูกต้อง เอ๊ะ แล้วสำหรับวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันคะพี่ฮ่องเต้
เรื่องอะไรนี่ ผมว่าเชิญเลยดีกว่าไหม
งั้นพบกับอาจารย์เลยค่ะ อาจารย์ช้างทศพรศรีตุลา
อาจารย์สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
คุยเรื่องอะไรดีเนี่ย
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเราเป็นเรื่องฮวงจุ้ยว่าง่ายๆนะครับเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับแต่วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับคน
ครับ
มากยิ่งขึ้นแล้ว
นี่ไง
อุ๊ยงั้นขอ
นะครับ
request ได้ไหมคะ คือลิตาเนี่ยเนื่องจากเป็นผู้หญิงที่สวยมาก
ขอบคุณ
เดี๋ยว
พูดไปดูโง่เฮงเลย
โอ้โหนี่เห็นด้วยหรืออะไรครับ
เนื่องจากเป็นผู้หญิงที่สวยงามมาก
ครับครับ
ก็เลยจะเจอแต่ผู้ชายเจ้าชู้อย่างเงี้ยค่ะ มาแบบ
โอ
กันแนะกันแหนตลอดเวลาลิตาเลยอยากรู้ว่ามีวิธีการดูไหมคะ
้
ตามหลักโง่เฮงว่าผู้ชายคนนี้เจ้าชู้จะได้ไม่เข้าใกล้
โอ้ อันนี้นี่ต้องบอกว่าสำหรับสาวๆเนี่ยห้ามพลาด
นี่ไง
วันนี้เลยนะฮะเพราะว่าเคล็ดในการดูคนเจ้าชู้เนี่ยตำราโง่เฮงเนี่ยมีมาเป็นพันปี
นี่ไง โอ้โหเป็นพันปีครับ
นะครับพิสูจน์คนเจ้าชู้มาเป็นพันปีแล้วจริงๆมีหลายองค์ประกอบนะครับทั้งใบหน้า
โอ้
หรือแม้กระทั่งฝ่ามือ
โอ้ยผมเคยได้ยินมา
นะครับ
ผู้หญิงมือซ้ายผู้ชายมือขวามือขวายืดเลย
เอาไม่ใช่
อ้าว
นะครับคือการดูมือเนี่ยต้องดูทั้งสองมือประกอบกันนะครับ
อ๋อต้องเอาเหรอ
มือซ้ายเนี่ยหมายถึงเรียกว่าต้นทุนของชีวิตเรานะครับในอดีตที่เราเคยผ่านมานะครับมือขวาเนี่ยคือปัจจุบันแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ต่อไปถึงอนาคต
โอ
แต่เดี๋ยวต้รงนี้ขอเบรกไว้ก่อน เพราะว่าหลาย ๆ คนอาจจะอยากรู้ว่า เอ๊ะ ผู้ชายที่เจ้าชู้ดูเผินๆเนี่ยเขาดูกันยังไงไปพบกับพวกเขาเลยค่ะข้างจอบทัน
นั่นน่ะสิ
สวัสดีครับ หัวข้อในวันนี้ครับเชื่อว่าท่านสุภาพสตรีต้องให้ความสนใจอย่างแน่นอน เพราะหัวข้อมีชื่อว่าผู้ชายเจ้าชู้ดูอย่างไร ไม่แต่ผมบอกไว้ก่อนแล้วนะว่าผมไม่เจ้าชู้นะครับผมบอกไว้เลยครับไม่เจ้าชู้
ข้อหนึ่งผู้ชายที่เจ้าชู้เนี่ยครับมักจะบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่เจ้าชู้
เอา
น้องคังมีแฟนนะครับ
ผมโสดครับ
ข้อ2ฮะ คนเจ้าชู้ครับไม่ว่ายังไงก็ต้องบอกว่าโสดไว้ก่อนนะครับนี่เจ้าชู้เลยชัดๆชัวร์
เอ้าก็ผมโสดจริงๆอ่ะ
ฮะปากแข็งครับเจ้าชู้
คนเจ้าชู้มักจะบอกอย่างนี้แหละ
พี่จ๊อบฟังผมพี่ทันเนี่ยตัวโคตรเจ้าชู้เลยผมจะบอกให้นี่คนนี้
อะไร อ้าว
หน้าตาของผมนะครับสุภาพอ่อนหวานของผมไม่ค่อยกล้าพูดกับใครเนี่ยถ้าผมเจ้าชู้คนทั้งโลกก็คงเจ้าชู้หมดอะครับ
ข้อ3คนเจ้าชู้เนี่ยมักจะใช้ คำพูดที่คมคายหวานล้อมผู้หญิงให้มาติดกับ
ผมว่าอันเนี้ยไม่แน่จริง
อ่ะ
อันนี้ชัวร์ๆฮะถ้าเป็นเคสนี้นะเจ้าชู้แน่
ครับ
ยังไง
ผู้ชายที่พกโทรศัพท์หลายๆเครื่องครับถ้ามีหลายๆซิมด้วยแล้วก็แน่นอนครับเจ้าชู้ชัวร์
พี่จ๊อบ
ครับ
มีเท่าไหร่
4 ซิม
สี่เครื่อง8ซิม
โอ้โห ชัดเลย
ความเจ้าชู้เนี่ยมันคงไม่ได้ดูได้ง่ายๆจากผิวเผินภายนอกหรอกเนาะ
ใช่ครับ
ผมว่าที่สำคัญครับใช้เวลาดีกว่าครับท่านผู้ชมครับใช้เวลาศึกษากันครับ
ครับ
และคำตอบจะออกมาเองฮะว่าผู้ชายคนนี้เจ้าชู้หรือเปล่านะครับ
ใช่ครับ
เอาละ
ผู้ชายเจ้าชู้มักจะมีปัญหาแบบนี้ทุกคน
พูดจาไม่รู้เรื่อง
ทางด้านนี้
<laughs>
กลับมาต่อค่ะ
เออ
การดูลายมือก็สามารถดูได้เหมือนกันผู้ชายเจ้าชู้นอกจากจะดูจากลักษณะนิสัยอย่างที่บอกไปแล้ว
ใช่
ใช่
ครับ
ดูยังไงคะ
โอ้จริงๆเนี่ยในศาสตร์ของการดูนะครับต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยคนเจ้าชู้อาจจะเรียกว่ามีความคาบเกี่ยวกับคนที่มีเสน่ห์
ครับ
อ
อ๋อืเออใช่จริง
ม
นะครับผู้ชายบางคนเนี่ยเหมือนกับตัวเองมีเสน่ห์ก็เลยทำให้มีคนเข้ามาพูดคุยอะไรเยอะ
จริงจริงจริงครับ อ่า อ๋อก็ดู
ค่ะ
นะครับ
เหมือนเจ้าชู้
ดูเหมือนเจ้าชู้แต่ว่าลึกๆเขาอาจจะไม่เจ้าชู้ก็ได้
อืม อืม
นะครับเพราะเป็นเพียงแค่คนมีเสน่ห์เท่านั้น
ครับ
นะครับแต่ว่าในการดูในเรื่องของมือเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
สิ่งที่เราสังเกตแล้วก็มองเรียกว่าปราดเดียวจะรู้เลย
อ่า
นะครับ
คือ
คือพื้นที่บริเวณฝ่ามือเนินบริเวณนี้เนี่ยนะครับถ้ามันบวมเป่งเหมือนมีใครเอาลูกมะกรูดมะนาวใส่ไว้ข้างในเนี่ย
ผู้ตาย
ต้องบวมเป่งเลยเหรอคะ
ต้องแบบเป่งขึ้นมาเลยเนี่ย
เป็นเนินเลย
เป็นเนินขึ้นมาเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ย80%เนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก
อ้าว โอ้ย
อ๋อ
อาจารย์ครับพูดมาถึงขนาดนี้แล้วผมอยากจะรู้จริงๆว่าบุคคลที่เราเชิญมาวันนี้เนี่ยเขาเจ้าชู้จริงๆหรือเปล่า
เป็นผู้ชายที่ได้รับฉายา ว่าเจ้าชู้ตัวพ่อ
ไอ้ยะ
เราจะไปดูเนินของเขากัน เดี๋ยว
ไปดูเนินของเขาเหรอฮะ
คิดอะไร
เนินบนนิ้ว
ระวังเขามาขอดูของนิตาบ้างนะ
เฮ้ยอาจารย์ครับ
ไปพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะพี่ปังประกาศิษย์โบสุวรรณ
พี่ปังประกาศิทธิ์โบสุวรรณ
ก็จง
ว่าไม่รอด ว่าไม่น่ารอด
ให้ผมนั่งนี่ได้ไหม
โอ้โห
จากการกระทำเมื่อกี้ไม่ต้องดูแล้วลายมือ
คือจะบอกว่าจริงๆหลายคนบอกว่าผมเจ้าชู้จริงๆผมไม่ได้เจ้าชู้นะครับ
อ๋อ
ผมบ้ากามอะครับ
วันนี้เนี่ยถือว่าพี่ปังได้ทำบุญครั้งใหญ่
ครับ อ๋อยินดีอย่างยิ่งเลยครับ
เป็นวิทยาทาน
วิทยาทานเป็นวิทยาทานท่านผู้ชมด้วย
ครับผม
นะครับให้กับสุภาพสตรีทั้งหลายที่อาจจะ
ได้ฮะ
เป็นเหยื่อในอนาคต
ครับผม
ในปัจจุบันก็มีอยู่
ในปัจจุบันก็มีนะครับเรามาเริ่มวิเคราะห์กันดีกว่า
เอาละ ครับ
ค่ะ
นะครับว่าผมใช้คำว่าคนที่มีเสน่ห์ดีกว่านะเจ้าชู้จะดูเป็นข้อหาที่แรงไปนิดนึงนะครับคน
อืม ร้ายแรงร้ายแรง
อืม
ที่มีเสน่ห์เนี่ย สังเกตแวบแรกนะครับก่อนที่จะไปถึงมือเนี่ย
ครับ
นะครับ ดวงตาเนี่ยเป็นหน้าต่างของหัวใจ
อ๋
โอ้โห
นะครับ
อ
คนที่มีเสน่ห์มากๆเนี่ยนะครับหรือว่า มีความโรแมนติกมี passion
อืม
มีความ proud
นี่
อืม
มากๆเนี่ยนะครับ
อ๋อ
แฟชั่น
ตาเนี่ยเขาจะมีเหมือนแบบน้ำตาเนี่ยเขาเรียกว่าตาฉ่
อืม
รื้นๆอยู่
อ๋
ำ
รื้นๆอยู่
อ
พี่ปังนี่เราไม่ได้เอาน้ำตาเทียมอะไรมาหยอดนะฮะ
ครับ
นี่โดยธรรมชาติ
ฉ่ำมาก
ครับ อืม
ถ้าเกิด สาวๆคนไหนนะครับเจอหนุ่มมาปุ๊บโอ้โหตาแบบ
เยิ้มๆเลยเยิ้มๆ
เหมือนมีวิ่ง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 มาอย่างเงี้ย
ว้าวว้าวว้าวมาเลยนะคือแบบ
เออ
เอ๊ะเขาจะไม่คิดว่าเราเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยตาเปื่อย
น้ำตาไหลไม่หยุด
คือถ้าไม่ใช่ฝุ่นเข้าตานะถ้าเป็นแบบ
ครับ
อ๋อ
ธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
ที่สังเกตได้นะครับแต่อย่าไปเหมารวมนะฮะโงเ่เฮง
อืม
ค่ะ
เนี่ยคือการดูลักษณะทั้งหมด
สังเกตสังเกต
นะครับ ผู้ชายที่ไว้เครา เขาบอ
โอ้
อืม
กว่าเ
โห
อ้าว <chuckles>
ป็นผู้ชายที่มีความลับ
เฮ้ย
มีความลึกลับ
อ๋
อืม
มีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นบริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นบริเวณเคราเนี่ย
อ ครับ
สังเกตได้นะฮะ
ก็เป็นการสังเกตได้ว่าเขาเป็นคนที่อาจจะเหมือนแบบปิดบังในเรื่องของความรู้สึกตัวเองเนี่ย
ครับ
อืม
ได้ดีเพราะว่าจริงๆลักษณะของคนเจ้าชู้เนี่ยถ้ากระตกกระตากมากเนี่ย
ฮะ
งูตื่นไง
ใช่ไหมฮะแต่ถ้ามาแบบนิ่งๆเนียนๆนะครับ
เออ
ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าดูยากนะครับแต่ในลักษณะของโงเ่เฮงเนี่ยเราก็สามารถที่จะพิจารณาได้
อืม
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ริมฝีปากก็เหมือนกัน
อ
นะครับ
โอ้โหื
มครับ
ปากนี่เป็นสิ่งที่บอกอย่างชัดเจน
ครับ
นะครับเอาเฉพาะปากนะฮะไม่ต้องแลบลิ้นออกมานะฮะนะครับปากเนี่ยริมฝีปาก
ครับ มันไม่ยอม มันไม่ยอมครับมันไม่ยอมคือใจผมเนี่ยจะ
โอ้
นี่อาจารย์ช้าง
ห่วงปากกา
ผมนี่ห้ามแล้ว
ฮะ
แต่ไอ้ลิ้นน่ะมันไม่ยอมครับห้าม
โอ้
เราจะทำยังไง
ไม่อยู่ห้ามไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่นะ คือต้องบอกว่าริมฝีปากเนี่ยถ้าแต่อย่างของพี่ปัง <laughs> ของพี่ปังเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากนะครับแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
สำหรับบางคนที่สมมุติว่าถ้าริมฝีปากบนหนากว่าริมฝีปากล่างเยอะๆนะครับ
อืม อืมอืมอืม ครับ
อันนี้ไม่ใช่คนแล้ว
ครับผม
<laughs> นะครับหรือคนที่ริมฝีปากใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
อ๋อ
ถือว่าเป็นคนที่ เขาเรียกว่าชอบในเรื่องของโลกิยะ
อย่าง
อืม
นะครับ
แองเจลิน่าโจลี่อย่างนี้อะค่ะ
ชอบในเรื่องของความสุขความบันเทิง
อืม
นะครับ
อืม
อืม
เรื่องของกามารมณ์ด้วยเหมือนกัน
อืม พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วแบบคือผมไม่ได้ชอบนะครับเรื่องพวกนี้
เรื่องความบันเทิง
ฝักใฝ่เลย
ผมขาดไม่ได้ครับ
ขาดไม่ได้
เท่านั้นเองครับผมไม่ได้ชอบอะไรมากมายนะครับ
เออ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ส่วนสำคัญที่เราเกริ่นกันไว้นะครับ
นี่แหละ
ครับ
ก็คือเรื่องของมือ
อ่า
นะครับมีกฎอยู่ประมาณ 2-3 ข้อ
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับที่บ่งบอกว่าถ้ามือลักษณะแบบนี้เนี่ย80%เนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก
ออกจะเจ้าชู้หน่อย
นะครับ เนินที่สำคัญที่สุดเวลาเราดูนะครับ พื้นที่ใต้นิ้วโป้ง
<chuckles> โอ้โห โอ้โห
เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะฮะคนนี้
เหรอครับเหรอฮะ
มองแวบแรกนึกว่าดูรักบี้
คุณผู้ชมไม่ต้องใส่แว่นสามมิติดูเลยนะฮะ
ครับ
โอ้โหนูนกันเห็น
ครับ
เรียกว่าทะลุจอออกมานะครับคนที่มีเนินตรงนี้เนี่ยนะครับในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเนินสุขนะครับวีนัสนะครับเป็นเนินที่หมายถึงเรื่องของความสุข
เหรอฮะ อ๋อ อ๋อครับครับ อืม
ความบันเทิง ความรัก
ครับ
ครับ
ถ้ายิ่งมากเนี่ยบางทีก็อาจจะใช้ในเรื่องของความรักเนี่ย
อืม
เยอะหน่อย
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้เสมอไปนะครับบางคนอาจจะเป็นคนที่อารมณ์ดี
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศิลปะก็ได้นะครับแต่
อ๋อ
อืม
เคสของพี่ปังอาจจะเป็นทุกอย่างเลย
อ๋อครับ
เออใช่เนาะเออ
<chuckles> ครอบคลุม
เอามาทุกอย่างอย่าง
นะครับ
ใช้ความรักเยอะหน่อย
นี้ครับครับ
นะครับดังนั้นพื้นที่ตรงนี้นะครับ
อื
อ๋
โอ้โ
โอ้
อ
หนะครับ
ย
ม
เคาะแล้วดังปึ๊กอย่างนี้เนี่ย
แน่นเลยนะฮะแน่นแน่น
แน่น
นี่คือสุดยอดแห่งเมตตามหานิยม
โอ้สุดจริงๆสุดจริง
ครับครับครับ
นะครับดูกันไว้เป็นตัวอย่างหาชมยากนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ข้อแรกผ่านไป
องค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งนะครับพื้นที่ข้างๆบางคนไม่เข้าใจผิด
ค่ะ
ครับ
ๆอืม
นะครับว่าเวลาดูคู่ต้องแต่งงานหลายครั้งอะไรเงี้ย
ดู
เออใช่ใช่
ต้องมีเส้นอันนี้
ดูเส้นนับเส้น
นี่ขีดนี่ขีด
ไม่ใช่นะฮะคุณอย่าไปนับนะฮะบางคนมีเป็น15เส้นเนี่ย
ไม่ใช่ ครับ อ
โอ้โหแต่งงาน15ครั้งนี่หมดค่าโรงแรมพอดีนะฮะ
ืม ครับ
จริง
เส้นเนี่ยถ้าเกิดเอาง่ายๆถ้าเยอะกว่า3เส้น
ค่ะ
เป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่เราต้องระวัง
อืม
เนินใต้นิ้วโป้งนะครับ
ครับ ฮะ
อืม
เส้น
เส้นที่อยู่ด้านข้างนะ
เส้นข้าง
ค่ะ
ครับใต้นิ้วก้อยด้านข้างนะครับ
อืม
อืม
และนี่คือที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของใจนะครับการวัดว่าจิตใจจะเป็นยังไงเนี่ย
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับให้มองเส้นนี้เลยนะฮะเขาเรียกว่าเส้นหัวใจนะครับ
ค่ะ
อืม
ที่ดูเรื่องของหัวใจนะครับ
อืม
อ๋อนี่
ถ้าเส้นหัวใจเนี่ย ลากมาปุ๊บ แล้วมีแยกออกไปนะครับแตกเป็น2แพร่งแตกปลายแบบนี้เนี่ย
อุ้ย
อ๋อ
ครับ
ก็หมายถึงคนที่เรียกว่า
ใจแตก ครับ
นะครับถ้าแตกออกไปแบบนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงคนที่แบบมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
อ
เห็นใจืเพื่อนมนุษย์
ม ครับผม
เห็นใครก็รู้สึกสงสารอยาก
อ
สงสารไป
จะช่วยเหืลือ
ม
หมด
ดูแลอุปการะอยู่เสมอ
ครับ
นี่
ใจอ่อนใจอ่อนครับ
ใจอ่อนนะครับ
โอ้ยเป็นงูนี่ลิ้น
ใจอ่อน
อันเนี้ยแตกชัดมากเลยสิ
งูเป็นลิ้นงูเลยนี่
โอ้โ
คะ
แต่ในทางกลับกันนะฮะถ้าแนวทางของเส้นนี้เนี่ย
ห ครับ
สมมติถ้าไม่ได้แตกแล้วก็เลื่อนมาปุ๊บแล้วมาตกตรงร่องระหว่าง
ร่องนี้
นิ้วชี้กับนิ้วกลาง
นิ้วชี้กับนิ้วกลาง
ครับ
พอดีเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคุณสุภาพสตรีได้แฟนแบบนี้นะฮะนี่เขารักเราจนมันตายเลยนะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
โอ้โห
นี่จะตกแล้วจะตกแล้วเนี่ยจะตกแล้วจะตกแล้ว
นะครับเอาปากกาเติมต่ออีกนิดนึง
ขีดทุกวัน
งั้น
อ๋
เลยขีดทุกวันเลย
อีกหน่อยต้องแนะนำนะคะไป
อ
BTS เจอผู้ชายปุ๊บสวัสดีค่ะชื่อลิตาขอดูมือหน่อยค่ะ
ตกล่องไหมคะโอ้ตกล่องสวัสดีค่ะเอามา
ให้ตกล่องตกล่องไหม ตกล่องปุ๊บแต่งงานกันเถอะค่ะ
อันนี้ครับช่องนี้ครับ
ถ้าเส้นนี้เลยเข้ามานะครับแล้วก็หล่นมา
ครับ
ตกตรงช่องนี้ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะครับนั่นก็คือคนที่มีความมั่นคง
อืม อ
ในเรื่องของคืวามรักอันนี้ของพี่ปังอาจจะไม่มีบางคนเนี่ยเขาจะมีเส้นที่โค้ง
ม ครับ
ลากจากตรงนี้มานะครับผมให้ดูถ้ามีองค์ประกอบนี้นะขออนุญาตนะครับ
ครับ ครับผม
มีเส้นอันนี้เป็นปากกา permanent นะครับ
ได้เลยครับดีมากครับ
permanent ด้วย
ไม่ต้องคิดจะล้างเลย
มีเส้น
งั้นเขียนที่หน้าดีกว่าครับผมว่า
โอเค
ครับผม
นะครับถ้ามันมีเส้นที่โค้งตรงนี้อีกเส้นนะครับเขาเรียกว่าเส้นวงพระศุกร์
ฮะ
ค่ะ
นะครับถ้าครบ3องค์ประกอบนี้นะ
อ๋อ ครับ
1เนินนี้ได้
อูมเลย
เมตตามหานิยมแบบนี้
อืม
ครับ
ค่ะ
ข้างๆมีเส้นโอ้โห 3-4 เส้นขึ้นไป
อืม
ครับ
นะครับตรงนี้ออกมาปุ๊บเส้นใจแตกปลาย
ค่ะ
มีเนินแบบนี้เนี่ย คุณผู้ชมทางบ้านถ้าใครมีตัวอย่างแบบนี้
อืม
ส่งมาดูหน่อย
อ๋
ช่วยส่งมา
รอดยาก
รับรองได้ว่า
อ
รอดยาก
ไม่แคล้วแน่นอนงานนี้
ครับ
ส่งมาได้เลยค่ะแฟนเพจของพวกเรา
นะครับ
Passion to Proud
Passion to Proud
อืม
วันนี้นะคะก็เชื่อว่าสาวๆ รวมไปถึงหนุ่มๆ หลายๆคน
หนุ่มๆด้วย
อาจจะได้แบบเคล็ดลับเล็กน้อยในการที่จะสังเกตในภายนอกนะคะว่าเอ๊ะคนนี้เนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์มากหรือมีเสน่ห์น้อย
มีแนวโน้มจะเจ้าชู้ไหม
ถูกต้องยังไงก็ลองเอาไปดูคนข้างๆดูว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
ใช่
นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์ช้างศรีตุลานะคะรวมไปถึงพี่ปังประกาศิตโบสุวรรณค่ะขอบคุณค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือพราวค่ะเจอกันใหม่ในวันศุกร์หน้าสวัสดีค่ะ
พบกันใหม่วันศุกร์หน้าสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
เอามือมาเลยเอามือมา
สวัสดีครับไม่ใช่ดูให้ดีเลยเนี่ยไม่ใช่เนี่ย
นี่ไง กินจริงปะ
ยัดให้เป่งเลย
ไม่เจ้าชู้เหรอ
คำสอนร้อยคำล้านคำไม่เท่ากับการกระทำให้ดูถ้าเรารู้ว่าความสุขเกิดจากตรงไหนแล้วเราใช้ตรงนั้นนะคะ สุขของพี่ตวงในวันนี้ ต้องบอกว่าพี่ตวง สุขเมื่อสร้างไม่ได้สุขเมื่อเสพ